สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านแปด ศูนย์ ศูนย์ แปดครับ ล่าสุด สิบแปดนาฬิกาผมได้มาอยู่ที่ ตลาดฝั่งโขงดอนเมือง นั่นคือ ลุงนงดอนเมืองนงดอนเมืองนะครับ ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่สุดนะครับย่านดอนเมือง ซ่อมพัดลมดอนเมืองนะครับ search หาเลยนะครับซ่อมพัดลมดอนเมือง ระบบก็จะลิงก์ไปหา นงดอนเมืองแน่นอน กว่าจะได้แต่ละคลิป มันลำบากยากเข็นต้องมานั่งตัดทำคลิปพี่น้อง พอปล่อยคลิปลงไปคลิปก็ไม่ปัง แป๊กพี่น้องคลิปแป๊กมากเลยนะครับ นะครับไม่น้อยนะเป็นยังไงไม่น้อย นะครับตอนนี้ ใกล้จะครบหนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์แล้วลุงนง ถึงแกจะคลิปจะไม่ปัง แต่ของแกก็จะลงไปเรื่อยๆสะสมวันละเล็กวันละน้อยดีกว่า นั่งหายใจอยู่อย่างเดียวนะครับ ดีกว่านั่งหายใจอยู่อย่างเดียว นี่กว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ย ตัดแล้วก็หาเสียงอะไรเข้าไปใส่นะครับ ตอนนี้มีเสียงอ่ะโดน มันมีเสียงเพลงนะครับผมก็ต้องเอาคลิปนี้นั้นเข้าไปที่ แอปตัดเสียงรบกวนเพราะว่าอยู่ที่ตลาดฝั่งโขง มีเสียงรบกวนพี่น้องก็คือไม่ใช่เสียงรบกวนหรอกเสียงรบกวนมีอยู่แล้ว คือเสียงลิขสิทธิ์นะครับพี่น้อง เขาเรียกว่าเสียงลิขสิทธิ์นะครับมีร้านขายเสื้อผ้าเขาเปิด อ่า เพลงลิขสิทธิ์อยู่พี่น้อง เสียงเพลงมันเป็นไวรัส สำหรับการทำคลิปแน่นอนนี่นงดอนเมืองใช่ไหมครับ นั่งตัดคลิปอยู่กว่าจะได้แต่ละคลิป พอปล่อยคลิปลงไปได้ สิบวิวพี่น้องแปดนาทีได้สิบวิว ดูครับพี่น้อง กว่าจะได้หนึ่งร้อยเหรียญมัน ผมว่าเข็นเขาขึ้นคกเฮ้ยเข็นคกขึ้นเขา น่าจะง่ายกว่านะผมว่านะ เข็นคกขึ้นเขาน่าจะง่ายกว่า กว่าจะได้แต่ละคลิปพี่น้อง นั่งตัดแล้วก็ใส่เสียงใส่ตัวหนังสืออะไรต่างๆใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ยังใส่อยู่ มันมีความทรหดอดทนนะครับ มันต้องมาด้วยความชอบก่อนอันดับแรก ถ้าคุณไม่มีความชอบในการทำคลิป
Okay.
หรือการตัดต่อแต่อย่างใด คุณก็ไม่มีจิตวิญญาณในการทำคลิปแน่นอน แต่ก็จะเอาขาขึ้นห้างนะครับบางครั้งก็พาดคอท่านแปรบ้างก็ได้นี่ครับ เดินมันจะเอาขาขึ้นพาดคอท่านแปรแล้วลุงนงหลบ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 ก่อนหลบก่อนพี่น้อง โอ้สบายมากเลยอ่ะแน่สบายมากเลย นั่งทำคลิปอ่ะโอ้โห มีโต๊ะประจำตำแหน่งด้วยนะครับโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย นะครับก็มีสุนัข เนี่ยหลงชื่อหลงนะครับ สุนัขคู่ใจพี่น้องนะสุดยอดมากๆเลย โอ้โห ผมมืดแล้วนี่ตั้งนานแล้วยังทำคลิปไม่เสร็จอยู่ป่านนี้ผมพูดคลิปได้ สามนาทีแล้วยังทำคลิปไม่เสร็จพี่น้อง มันใช้เวลาจริงๆนะกว่าจะทำคลิปได้เป็นชั่วโมงบางท่านนะครับ โดยเฉพาะคลิปยาวก็จะใส่เสียงใส่ตัวหนังสือมันไม่ได้ง่ายพี่น้อง มันลำบากนะครับโดยการใช้มือถือ อ่า เอ๊นะครับ บุญหลงบุญหลงบุญหลง บุญหลงเมื่อสักครู่นี้ก็มาต้อนรับผมตอนผมขี่รถมาจำผมได้นะเขาก็มาต้อนรับผมนี่บุญหลง แล้วให้เราจับหัวด้วยแต่ว่ายังไม่มีอะไรมา ต้อนรับหลงเนี่ยหลงบุญหลงนะครับดังนะช่องเขามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะบุญหลงเนี่ย นี่ บุญหลงมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเขาเรียกว่า บุญหลงมาแล้วเห็นไหมครับ ธรรมดาที่ไหนพี่น้องนะ บุญหลงมาแล้ว
เปิดวนเอาไปไลฟ์สดนี่นะ
<coughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ได้แล้วครับผม แกก็ยัง ทำคลิปอยู่นะ กว่าจะใส่เสียงใส่อะไรต่างๆก็จะได้นะ ข้อคิดก็คือการทำคลิปก็คือ เราต้องจิตใจของเรานั้นต้องชอบก่อนทำอะไรก็แล้วแต่ การงานก็แล้วแต่ถ้าเราไม่รัก ในหน้าที่การงานของเรา YouTube เช่นกัน
เขาไม่ทำ
มันต้องเอาจิตใจที่เราชอบก่อน
แล้วก็เปิดไว้
นะครับแล้วก็ของแกน่ะสไตล์ของแกก็คือ ลงดอนเมือง
เขาไม่สนเขาไม่
ก็คือเขาเรียกว่าน้ำซึมบ่อทรายพี่น้องไปเรื่อยๆพี่น้อง ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ สิบวิวคลิปนี้สิบวิวคลิปหน้ายี่สิบวิว นะ แต่คลิปสั้นก็ปังอยู่นะคลิปสั้นอาศัยคลิปสั้น คลิปสั้นนี่ก็คืออย่าไปใส่เสียงเพลงนะครับ ถ้าใส่เสียงเพลงแล้วก็ไม่มีสิทธิ์นะครับ ไม่ได้พี่น้องใส่เสียงเพลงเนี่ย อ่าเสียงลิขสิทธิ์นั้นเอาไปกินหมดนะครับอีหลีพี่น้องนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจครับ วันนี้อยู่ที่ สถานที่ตลาดฝั่งโขง นงดอนเมือง Channel ท่านแปร ศูนย์ ศูนย์ แปด รายงาน